เมนูนี้ 1 ปีเฮ็ดกินเทื่อหนึ่ง เป็ดอบส้มซอส เนื้อฉ่ำๆ เนื้อนุ่มๆ สูตรนี้เป็ดบ่กุยแล้วก็เป็ดบ่คาวเนาะ หอมสมุนไพร ข้อยก็เอาเป็ดนี่มาล้างทำความสะอาดดีๆ อันนี้ก็เป็นในส่วนของอกเป็ดนะ แล้วก็มาซับน้ำให้มันหมาดๆ แล้วก็บั้งหนังไปแบบนี้เลย หมักใส่เกลือ ใส่พริกไทย แล้วก็เหยาะน้ำมันโอลิฟออยล์ไปเนาะ แล้วก็หมักไว้ก็ประมาณ 10 เกือบ 20 นาทีพู้นละ พอให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้ว มื้อนี้ข้อยก็มาขูดเปลือกส้มหรือว่าเปลือกบักเกี้ยงใส่เนาะ อันนี้มันก็สิได้แบบว่ามีกลิ่นหอมๆ แหน่หั้นนะ แต่ว่าบักเกี้ยงนี่ข้อยก็เอาไปล้างใส่เกลือไปก่อนเนาะ มันก็จั่งแบบว่าบ่ขมหั้นนะ แล้วก็มาดาดใส่กระทะไปแบบนี้เลย บ่ต้องใส่น้ำมันอิหยังเพิ่มเลย เพราะว่าไขมันที่ออกจากเป็ดนะหลายๆ ส่วนสมุนไพรที่ใส่ไปมื้อนี้มีกระเทียม โรสแมรี่ แล้วก็สมุนไพรไทม์เนาะ ใส่สมุนไพรไปนะ หอมเตะดังดีขนาด ก็เฮ็ดไฟแบบว่าอ่อนๆ มาหั้นนะ ก็ค่อยๆ ดาดไปเนาะ พลิกไปพลิกมาอยู่นี่ล่ะ จนแบบว่ามันให้เนื้อแบบว่าเหลืองๆ เกรียมๆ ไปแบบนี้เลย แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดสุกหลายเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิเอาไปอบอีกเทื่อหนึ่งหั้นนะ เห็นแค่นี้ก็เบิ่งเป็นตาแซ่บแล้ว แล้วข้อยก็มาเปลี่ยนกระทะเนาะ ปกติก็บ่ได้เปลี่ยนดอก เพราะว่ามาสังเกตเบิ่งว่าเป็ดสองตอนนี้ไขมันมันหลายโพดเนาะ เปลี่ยนกระทะแล้ว แต่ว่าข้อยก็ใส่ไขมันไปกะหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่ไวน์ขาวนี่ลงไป อันนี้ก็เป็นน้ำส้มที่ข้อยคั้นใหม่ๆ คั้นสดๆ เลย ใส่เปลือกส้มไปนำ มันก็สิเพิ่มความหอมไปหั้นนะ ใส่เนยลงไปเพิ่มรสชาติเข้มข้นเนาะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนี่ลงไปนำ ก็สิออกหวานอมเปรี้ยวแหน่หั้นนะ ได้ที่แหน่จักหน่อยแล้ว บัดนี้ข้อยก็เอามาเปลี่ยนใส่ถาดแก้วไปแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปอบเนาะ มื้อนี้ก็อบมันฝรั่งไปพร้อมหั้นล่ะ บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดเห็ดผัดเนยกระเทียมเนาะ ใส่เนยใส่กระเทียมลงไป ผัดมาหอมๆ แล้ว แล้วก็เอาเห็ดนี่ลงไปผัดเนาะ ผัดก็แป๊บเดียวดอกเห็ด อันนี้ก็ได้ เครื่องปรุงนะก็ใส่เกลือ ใส่พริกไทยไป ก็แค่นี้ล่ะ สุดท้ายแล้วข้อยก็ใส่ใบพาสลีย์ลงไปเนาะ เพิ่มรสชาติความหอมหั้นล่ะวะ ปะไว้ บัดนี้ส่วนเป็ดหั้นนะ ข้อยกะกะเอาเนาะ ข้อยก็บ่ได้ตั้งเวลงเวลาอิหยังดอก ข้อยเฮ็ดแนวกินน่ะ ข้อยมีแต่กะเอาล้วนๆ เลย กะว่าแบบว่ามันเหลืองเกรียมๆ ได้ที่แล้ว บัดนี้ข้อยก็มาคีบแบบว่าเป็ดออกไว้หั้นนะ เพราะว่าข้อยก็สิเอาน้ำอันนี้กะไปเฮ็ดน้ำซอสหั้นนะ เทใส่กระทะอันเก่าหั้นล่ะ ก็บ่ได้ล้างดอก ก็ค่อยๆ เคี่ยวมาเนาะ ข้อยก็ใส่แป้งมันไปนำ มันก็สิเพิ่มแบบว่าความแบบเข้มข้นแบบหนืดๆ ไปหั้นนะ แต่ว่าน้ำซอสนี่เฮาก็ปรุงใหม่เพิ่มก็ได้เนาะ ก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลไปก็ได้ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ปรุงดอก ส่วนอันเป็ดนี่ บัดนี้ข้อยก็มาซอยไปนะ ป๊าด เนื้อฉ่ำๆ ทุกคนเอ้ย บ่ได้เหนียวเด้อนี่นะ เบิ่งแบบคือสิเหนียว แต่ว่าโอ้ย เนื้อนุ่มดีขนาดทุกคน จัดใส่จานมาเนาะ แล้วก็ราดซอสไปแบบนี้เลย กินไปกับอันเนื้อส้มหรือว่าเนื้อบักเกี้ยงหั้นนะ มันเข้ากัน เข้ากันเนาะ หั้นนะ ก็เฮ็ดให้สู่ผู้ใหญ่กิน ข้อยจื่อได้ว่าเมนูนี้ข้อยเฮ็ดตั้งแต่ปีกายนี่พู้นล่ะ คิดได้จั่งใดบุล่ะ ก็เลยเฮ็ดสู่ผู้ใหญ่กินอีกก่อนนะ แซ่บเด้ทุกคน ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ มื้อนี้ข้อยกับผู้ใหญ่กินไปจนเกลี้ยงคะลันเลย